สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บแซ่บไม่แซ่บดูจากสีปากนะคะ วันนี้เมนูปลากระพงทอดนะคะ ทุกคน อันนี้เล็กทอดเอง หน้าตาอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คู่กับนี่เลย น้ำปลา อันนี้เป็นสูตรของเล็กทำเองนะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลา แต่ขาดมะม่วงไปทุกคน พอดีไม่ไม่มีมะม่วงดิบ <laughs> แต่พอดีได้ปลากระพงมาก็เอ๊ะนึกอยากทอด แล้วก็นี่เลยค่ะก่อนทานมัทฉะวันละหนึ่งแก้วนะคะ สุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ใครอยากทานนะคะ ลองจิ้มตะกร้าไป อ่าสั่งไปลองไปทานดูนะคะ สุขภาพที่ดีจากภายในภายนอกผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ บางคนทานแล้วไขมันออกผอมมาก แต่อย่างเล็กก็คือปกติสงสัยกินเยอะเลยไม่ผอมสักที <laughs> แล้วก็ทานคู่กับนี่เลยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อันนี้เราจะใส่งาคั่วไปด้วยนะคะ พอดีอันนี้ทอดน้ำมัน ปกติจะไม่ค่อยกินน้ำมันนะคะทุกคน แต่นึกอยากไอ้นี่อะไรค่ะใส่พริกเกลือราดลงไปเลย ทำเองทานเองอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปค่ะทุกคน อาหารไม่มีคำว่าถูกหรือผิดค่ะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน อืม เวลาเล็กทำกับข้าวเล็กก็จะไม่ได้ตามสูตรมากเลยนะคะ คือแล้วแต่อยากใส่อะไรเล็กใส่เข้าไปเลย ไม่ไม่ไม่ได้ว่าแบบ ต้องใส่อันนั้นอันนี้ก่อนไม่เราเอาตามความถนัดของเราค่ะ เพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน <laughs> นี่ ทานคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะทุกคน ผักเครื่องเคียงผักแกล้มเหมือนเดิม แต่ปลาจะกรอบมากเนื้อปลา ลองกันเนาะ ได้อยู่นะทุกคน ปลากระพงเนื้อมันแบบแน่นเดียว อร่อยอะ ถ้ามีมะม่วงเนาะ เดี๋ยว ไปทอดให้ลูกชายทาน น้องกองทัพชอบทานปลากรอบๆ อืม อร่อยอ่ะทุกคน เนื้อปลา ทานคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะทุกคน เหมือนเล็ดคำข้าวไรซ์เบอร์รี่มาก็เลยติดใจ ก็คือจะหุงแต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ทานนะ แต่บางคนก็บอกว่ามันแข็ง แต่ถ้าแข็งก็ผสมข้าวหอมได้นะคะทุกคน ข้าวหอมมะลิ อร่อย อันนี้กินน้ำมันอ่ะ ตอนแรกอาจจะทำปลานึ่งมะนาว ก็เลยนึกอยากกิน